คุณอุปริยะนะครับ คุณเปรมนัสเย็นใจนะครับเลขานุการรองกรรมการบริษัทนะครับขอมอบช่อดอกไม้ให้คุณอุปริยะนะครับและให้คุณอุปริยะนะครับได้กล่าว อะไรสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับขอขอบคุณนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับงานวันนี้ที่ทำให้เกิดวันดีๆแห่งนี้นะฮะบางกะปิ Family Fashion Week ไม่ใช่หยุดแค่ที่นี่แห่งเดียวแต่ทั่วประเทศไทยและต่อไปคือโฮมสเตย์กาแฟกกอก Family Fashion Week ที่กกตูมนะฮะเราเปิดโอกาสให้เด็กทั่วประเทศไทยได้มีส่วนร่วมในทำกิจกรรมเช่นนี้เพราะว่าเราเห็นความตั้งใจของเด็ก เราอยากให้เด็กทุกคนมีความกล้ามีเวทีได้แสดงออกดังนั้นนะฮะครูอุ๊บครูชาไทยและน้องน้ำฟ้ารวมทุกคนในที่นี้จะเปิดโอกาสให้เด็กไทยได้สานฝัน ได้ให้เป็นความจริงนะครับกับอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ขอขอบคุณยูทูบเบอร์ขอขอบคุณสำนักงานข่าวต่างๆขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอขอบคุณทุกคนน้องน้ำฟ้าทนายโนบิตะ ผู้ช่วยปิงปิงครูชาไทยดรสุรินทร์เมธานีลูกชายคุณสุพรรณเมธานีนะครับให้เป็นแลนด์เซ็นเตอร์ป้าถอนป้าจำลองเซเลบของกกอกเซเลบจากกกอกนะครับน้องจุมงนะครับน้องเจมส์น้องมังกรเล็กและทุกคนในที่นี้ลูกศิษย์อุ๊บจากสถาบันอุ๊บโมเดลไทยแลนด์ขอปรบมือให้กับตัวเองดังๆรัวๆปังปังอรังบุรีเย่เฮ้เฮ้เฮ้ต้อนรับปีใหม่นี้นะครับรวยๆกันนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนคุณกรณ์นะครับกล่าวต้อนรับคุณอุ๊บนะครับมีเซอร์ไพรส์
ค่ะก็ขอขอบคุณพี่อุ๊บนะที่มาเปิดตัวในงานครั้งนี้นะคะ ทางห้างก็ยินดี support เต็มที่ แล้วก็ทางผู้บริหารฝากแจ้งว่าทางศูนย์การค้าของเรามอบพื้นที่ให้พี่อุ๊บเปิดโรงเรียนสอนการเดินแบบค่ะบนชั้น3ค่ะ สามารถใช้ประโยชน์ได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ครับก็เป็นการเปิดตัวนั่นหมายความว่าโรงเรียนอุ๊บโมเดลไทยแลนด์จะเกิดขึ้นที่นี่ Happy Land Center ชั้น 3 ครับเราส่งบุตรหลานมาเรียนกันได้แล้วก็มาพบกันได้ที่นี่นะครับพี่อุ๊บดูแลเองพระคุณชัยดูแลเองนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับและเนื่องในโอกาสทุกท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเรามีนักเรียนรุ่นแรกนะครับขอทุกท่านอยู่เป็นเกียรตินิดนึงนะครับเพื่อมอบประกาศนียบัตรนะครับประกาศนียบัตรพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมหรือยังครับ ประกาศนียบัตรยังพร้อมหรือยังเอ่ย ยังไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรงั้นตอนนี้เปิดให้ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวเราจะมอบประกาศนียบัตรกันนะครับจากนี้ไปก็
ขอนักข่าวอมรินทร์หน่อยนะครับเดี๋ยวยูทูบเบอร์เดี๋ยวนะครับนักข่าวอมรินทร์ถึงหรือยังครับเชิญเลยครับมาเลยครับ อมรินทร์มาเลยนะครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงสัมภาษณ์นะครับ ได้เลย ขอเสียงเพลงเบานิดนึงนะครับ คนอื่นก็ถ่ายไปได้นะครับ ตอนนี้อมรินทร์ก็จะสัมภาษณ์
ใช่ไหมบุญน้อยน้อยนะ
ทางด้านของอมรินทร์
งานที่เราทำมานะครับ
ทำไมไม่ดัง
ต้องการจะเดินแบบ ที่
ล่อเลย
และเราจะต่อไปนะเพื่อเป็นโอกาสให้เด็กไทยทั่วประเทศได้มีความฝันได้มีโอกาสได้เดินแบบได้มีโอกาสได้มาเดินแบบ อุ๊บกับไทยดรสิริเมธานีนะ
ความน่ารักของน้องๆเด็กๆ
งาน ที่เองเราจะช่วยนะฮะ
นะครับ
อยากจะช่วยเด็กด้วยซึ่งคนก็ช่วยมาเยอะแล้วนะฮะ
เดินแบบครั้งแรกในชีวิตนะครับที่เห็นได้ชัดเจน
เพชรบุรีบอกว่ามีคนไข้กว่า200คนซึ่งออกมาจาก
นายโนบิตะ
เลย
ภาพจำลอง
เลยนะฮะเป็น
นะครับ น้อง
การเป็นอะไรที่ดีมากเป็น โครงการที่ดีมากก็เลยอยากจะ
แรกในชีวิตนะครับ
ที่เราเป็นอาจารย์ข้างนอกและมีความรู้
มืออาชีพแล้ว
นะฮะก็เลยจะเปิดโอกาสนะฮะสำหรับ
นะครับ
ทั่วประเทศในประเทศไทย ถ้าเชิญไปนะเชิญไป
กำลังที่สัมภาษณ์
นะครับมีค่าตัวอะไร
ดีใจมากดีใจที่ภาพจำลองประกอบมากเลยนะครับ
ให้ทุกคนมีความสุข ซึ่งมันไม่มีนะครับ
ลูก
ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะวันนี้
ก็ถือว่าดีนะก็ยินดีอย่างมากที่คุณพ่อคุณแม่ ลูกศิษย์ไปเจอกับเซเลบต่างๆเป็นภาพบินเป็นภาพของหน้าจำลองเป็นศิลปินดาราดรสุรินทร์ตอนนี้ แล้วนะฮะเป็นการที่สอนที่โรงเรียน
ฝากก่อนนะคะสำหรับครั้งต่อไปจะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างไรคะ
โปรเจกต์ต่อไปเนาะหลังปีใหม่นะฮะที่คุยกับน้องน้ำฟ้า
นะคะสวยมากเลยนะครับ ก็ตอนกับว่าจำลองก็สวยครับ
จะไปเดินแบบให้คนไข้ดู ก็ มีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะที่จะดูแลเป็นสปอนเซอร์นะฮะติดต่อมาทางน้องน้ำฟ้าเราอยากจะสานฝันเด็กจำลองเด็ก และเด็กแถวละแวกนั้นได้มาเรียนนะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะมาเรียนมาอาบน้ำมาอะไรนะมาเรียนตอนเช้าตอนเย็นเราก็เดินแบบกันเลย สอบที่สนามบินกันเลยนะตรงนี้ก็ใครอยากจะเดินใครอยากจะมาเรียนก็มาได้
มี852ท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
สิ่งที่ควรจะทำนะเพื่อทุกคนและเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรเราก็จะไปตามนั้นนะครับ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวว่าจะเอาแยกมาเดี๋ยวถามเลย
คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ